เกนะตตาโยเยเกนะตตังตนานะทิยังอนาทเยอนังตยานาทเยนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยังนาตเอนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยังนาตเย มาให้นำออกมาเร็วๆให้พี่น้อง พ่อแม่ลูกหลานเฮาดิ เบิ่งมาตลอดชีวิตเนาะ นะทยังอนาทเยนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทายานาทายะนาทยานาทเยเกนาทยังตังตเยเสเกนังจตาอัตตโตโตโตนาทยังนาทเย ได้มาขัดขวางอยู่นี่ไว้น้ำไหลมาบอกอาตมามาผู้บ่อาตมาแผ่นดินของอาตมาผู้เดียวได้หุ่นจับบอลเหรอนาทยังอนาทเยเกนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยานาทเยนาทเยเกนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยานายังโตโตนาทยานาทเยเตเยเกนะทะยานาทยานาผิดพลาดอันใดบอกมา อาตมาสิเบิ่งให้พวกไม่ออกหูจับบอลให้พวกไม่ออกพอออกหูทายังกนาทเยเกนะทยังอนาทเยอนาทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยานาทเย
นั่งนำคือกัน นั่งบ่ได้บ่เป็นหยัง ผมเป็นคนพาอยู่
ทายานาทเยเกนะทยังนาทเยอนาทยังตังตเยเสเกนัง ผิดพลาดจะมาขอบเด้อไม่ออกตัวนี้ล่ะตัวขอบ ถือบ่กันบ่ถือบอกอาตมามา ครับบอกอาตมามาผิดอันไหนบอกมาอาตมาสิให้พวกไม่ออกมาบอกให้แต่ให้นำมาตลอด อย่าให้ขัด นะทยังอนาทเยเกนะทยังตังตเยเสเกนังจตานาทยังนาทเยทยังนาทเยเกนะทยังตังตเยนะตะนะเยนะยานะเนยานะตยังโตโตนะทยาเตเนเตนะทยานะอนาตกรังโตโตโตตัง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 โตโตเตเตตาตาเตเยนะทจตาเยเย
ออกอีหลี ออกจากเทิงก็แม่น
เตเยทนังแจงเจงตังตรงตรงเตอัตทยังตังเตเยเสว่าสิออกอยู่ไม่ออกสิได้อยู่สั่นกันบ่ได้อาตมาเรียกไปถามอยู่บ้านเด้ออยู่บ้านอาตมากันบ่ได้อาตมาเรียกไปเขียนเด้อไปเขียนไปตีเลยอย่ามาขัดขวางบ่ได้
ค่ะ เป็นบุญนะคะเสร็จพิธีแล้วก็ฝนก็เทลงมาเราไม่ได้เท
นาทยังนาทเยนาทยังตังเตเยเสเกนังจตานาทยานาทยานาทเย
โพล โปรยปลายน้ำมนต์จาก
นาทเยนาทยังตาเตเยนาทยังนาทกโตโตนาทยัง
พระอินทร์นะคะ ขอบพระคุณท่านพระทวีสมทรัพย์นะคะท่านสสกิติสมทรัพย์มากเลยนะพร้อมคณะนะคะ
หัวหน้า พวกผีเป็นลูกน้องอาตมาเด้มหาเวสสุวรรณเป็นลูกน้องอาตมาหัวจักบอลเหรอ
ที่มาให้กำลังใจคณะทำงานในวันนี้ขอบคุณท่านสจ
ทยังเทเยนะทยังนานาเอนะทยังตังเตเยเสเกนังจตานาทยานาทเยทยานาทเยเกนะทยังตังเตเยนะทยาเอนะยานายานาเอนะทยานาเอนะทยังโตโตนะทยานาทเยนาทเยนะทยังตรงเต็งนังเต็งโตตตตตตนะโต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 นะทยังเตนะทยานาเอนะทยังนะนายานา
นะคะ วรชัยกมลเลิศนะคะ ก็เรียนเชิญ ไปร่วมทำบุญกฐินที่วัดบ่อพันขันต่อนะคะ
ยานาเอนะทยานาเอนะทยังตังเตเยเสเกนังจตานาทยังนาทเยเอนะทยังเอนะทยังตังเตเยเสเกนังจตานาทยานาทเยนะทยังตาเตเอนะทยังนาทเย
ขอบคุณเครื่องเสียงนะคะวันนี้ตลอดงานเลยยอดเยี่ยม เสียงบ่ติดบ่ขัดเสียงดี
ได้อยู่ออกได้อยู่โอ้ยแม่ออกก็เฮ็ด
ดังดีครบองค์
บ่เฮ็ดอันน้ำหอมให้อาตมาเลยเนาะ ทายังเอนะทายังอนัตเยเอนะทายังตังตะเยเสเกนังจตาตาทายานาตยานาเตเตนะยานาเอนะทายานาตะกรุงโตโตนะทายานาเยกรุงโตติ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 รัตยานาทายานาตเยติยานาเทเอนะทายังอนัตเตติติรัตนาตุโกโกนะทายังตังตะเยเสเกนังจตานาตยานาตเย
แล้วก็ขอสวัสดี
ไม่ออกบ่เฮ็ด
นี้จะขึ้นไปทำบุญกฐินต่อแล้วนะคะงานผ่านไปด้วยดีขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะเรียนเชิญที่
อันน้ำหอมไหมบ่ได้สี ใส่นั่น ใส่สันใส่ตี
วัดเกาะบ่อพันขันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ทะยังเตยะเตยะเตนะนายานะเตยานะอนาตเย อนาตเยเกนะทยังตังเตเอนะตยังนะตะกรังตังตาเอนะตัตตัตตัตโยโตตนะนะทยังนะทเยขัดของบ่ได้อาตมาจิต เรียกไปถามอยู่บ้านนั่งอยู่บ้านเอิดไปใส่ก็ได้เด้นะทยังอนาตเยเอนะทยังตังเตเยเสเกนังจาตานะทยังนะทเยสนาแผ่นดินแต่เป็นของอาตมาผู้เดียวบ่เกตไหนหนองคายอยู่บ้าน อาตมายังเรียกไปอยู่บ้านเซลซาเดนะทยังอนาทเยเอนะทยังอนัตกรังโตโตนะทยานาเอนะทยังนะทเยนะทเยนะทยังตังเตเยนะทยังตังเตเยเสเกนังจาตานะทยานาเอนะทยังนะทเย โอ้ยบ่เป็นหยังสวงสวงเศร้าเศร้าได้มาเมิดนี่ นะทยังอนัตเยเกนะทยังนะทเย นะทยังนะทเยนะทยังตังเตเยเสเตนะทยานาเยนะทยังนะทเยนะทยังอนัตเยนะทยังตังเตเยเสนะจัตจัตนะทยานาเยนะทยานะทเยนะทยังอนัตเยนะทยังตัง นะทเยนะทยังตังเตเยเสเกนังจาตานะจัตตักนะจัตตุโตนะทยานะทเยนะทเยเกนะทยังตังเตเยเสนะจตตินะทยานาเยนะทยังนะทเย นะทยังอนัตเยนะทยานะทเยหมดที จิตรอง จิตรอง นะยะนะทะนะยะนะตะกนกตกแตงแตงแตงตงแตงแตงตะทะ สังเกแกแกนะยะนะ
ไปเลยตา ระวังล้มเด้อล่ะ ขาเจ้า
ได้อยู่ได้อยู่ นะทิกรังโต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 นะนะนะยะนะนะยะนะตะกรังโตโตเตกะนังเตตะตะกรังโตเตนะทะยะนะตะกรังโตโตนะทะยะนะเยนะตะยังตงแตงแตงแตงลงโต เฮ็ดอันใดให้ บอก ตวงให้ถืกหมด อันใดกะปง พวกแม่ออกกะปงหมดแล้ว อย่าขัดขวางไว้เด้อ หลวงปู่ผู้เพิ่นเสียไปแล้วก็อย่าขัดขวาง เคยเฮ็ดเคยอยู่ ขัดขวางบ่ได้เด้อ อาตมาสิเรียกไปถาม มันเป็นหยังจั่งขัดขวางไว้ เรียก เต้าเนาะบัดเนาะ
ไอ้ที่ลงมาออกมา ขัดของอยู่บ่ บ่ขัดบ่ของแล้ว ออกแล้ว ครับ มาละดีละบัด
เอาให้ดูไปชาวบ้าน
โน่ มาอีหลีบาดนี้ เต็มแท้บาดนี้ <laughs> เอา เต็มแท้ละบาดนี้ <laughs>